วิธีการใช้ไมค์ Boya นะคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ซื้อไมค์ Boya มาแล้วนะคะ ก็จะได้กล่องหน้าตาแบบนี้เลย เรามาแกะกล่องกันนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะใส่กล่องมาอย่างดีเลย นี่แบบนี้นะคะ มีคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษมา1เล่มแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะประกอบด้วยตัวไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมต่อนะคะสัญญาณ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นไมค์ Boya ที่ใช้กับตัวของ Android นะคะ ตัวเชื่อมต่อจะเป็น Type C แบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของ iPhone นะคะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Android และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเขาใส่ตัวซิลิก้าเจลมาด้วย ซึ่งซิลิก้าเจลเนี่ยปกติจะใส่ในยาใช่ไหมคะ สามารถที่จะช่วยดูดความชื้นได้ แต่ว่าตัว Boya เนี่ยเขาก็มีความพิถีพิถันเรื่องนี้มากเลยนะคะ ใส่ตัวดูดความชื้นเข้ามาในกล่องของไมค์ Boya ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เขาค่อนข้างจะใส่ใจมากๆเลยนะคะทีนี้มาดูวิธีการใช้ไมค์ Boya กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะใช้ตัวเชื่อมต่อนะคะ เสียบเข้าไปใต้ฐานของโทรศัพท์นะคะ ซึ่งมันมีช่องอยู่ด้านล่างของตัวโทรศัพท์ Android อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นของ vivo V23 เมื่อเราเสียบตัวเชื่อมต่อสัญญาณลงไปใต้ฐานโทรศัพท์แล้วนะคะ เราก็กดปุ่มนะคะ1ครั้งปุ่มข้างล่างเนี่ยนะคะ กดค้างไว้มันจะขึ้นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นไฟสีน้ำเงินแสดงว่าไมค์ถูกเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราเนี่ยต้องการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะคะ ซึ่งรอบข้างอาจจะเสียงดังนะคะ เราก็ใช้วิธีการเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน วิธีการเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนทำได้แบบนี้นะคะ กดที่ปุ่มสีฟ้าข้างบนนะคะ1ครั้ง กดแค่ครั้งเดียวนะคะ ไฟก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ เมื่อไฟถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็จะเข้าอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนแล้วนะคะ เพื่อนๆลองฟังดูนะคะว่ามีเสียงรบกวนรอบข้างดังหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ก็ยังมีรถยนต์นะคะขับผ่านไปมาอยู่หน้าบ้านนะคะ ซึ่งบ้านก็ติดถนนอยู่นะคะ ก็จะมีเสียงรถอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองฟังดูนะคะว่ายังมีเสียงรถยนต์นะคะขับผ่านไปมาอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสน